นี่พี่น้อง อุปกรณ์อันงมหอยจูบเนาะ เฮ็ดไว้นี่สิมาหาเบิ่งหอยจูบ น้ำจืดเดนมาร์ก เบิ่งปลาน่ะ <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้อง นี่ละ อันอุปกรณ์ สอดไอเก็บหอยขม บักหอยจูบเดนมาร์ก อันสิเบิ่งว่าหอยน้ำจืดมันสิมีบ่ เข้าไปลงหนองกันพี่น้อง เสร็จแล้วนี่ ใส่สุดแล้วหนาวก็หนาวมื้อนี้ลมก็ลมเนาะ คนงม บาดบักหอยจูบเอามาโลดหน่วยน้อยเสียไปปล่อยบ้านพุ่นน้ำ บักหอยจูบอันเดนมาร์กเด้อพี่น้อง เบิ่งนี่ เบิ่งคนงมน่ะ โอ้ กองอีเล่อยู่ว่าซั่น
อืม
เย็บเย็บเย็บ
ลองเอารถ
เอา
อืม อืม
เอาใส่
ช่วงนี้อาจบอกหอยสิอาจสิบ่ไข่ก็ได้
แม่นบ่
เออ
มันเป็นบักหอยข้างขึ้น
แค่จักสิ
บาดบักหอยพี่น้อง หอยจูบเด้อนี่ เบิ่งเบิ่งนี่ได้แล้วได้แล้ว โอ้ยเบิ่งคนงม บ่มีคนอัน จับกล้องให้เนาะ Mae Na ก็อยากลงคือกันเฮ้ยเบิ่งหอยพี่น้อง เบิ่งนี่ อันนี้หอยจูบเนาะ นี่ เดนมาร์กจ้ะ เดนมาร์กนะคะหากินยากอยู่มันแต่ส่วนมากสิกินแต่หอยจูบทะเลเนาะ
อืม
เดี๋ยวงมงม
อืมก็สิไม่กิน
งมเบิ่งเออ
ร้านกินยาก
งมเบิ่งเออว่ามันเออมันกินยากแม่นบ่
แต่ฉันไม่กินแต่หอยจูบอันนี้ล่ะ
เออหอยอันนั่นมันไส้หลายโพด
อืม
เบิ่งนี่เอาขึ้นมาได้เทื่อละกำพี่น้อง ล้างออกเบิ่งนี่
อืม
เดี๋ยวค่อยไปล้างเอาน้ำมันจะอาจสิขุ่นแหน่จังหน่อย
ล้างบ้าน
อืม บ่มีผู้จับกล้องให้พี่น้อง
แช่น้ำไปอยู่บ้านเนี่ย
แม่น เบิ่งเพิ่นงมนะ เอามาเบิ่งแหน่งมแล้วเอามาให้เบิ่ง มันหลายขนาด เคยมาตกปลาอยู่นี่นะ20กว่าปีสิ30ปีแล้วเนาะ ปาดกำขึ้นมาเบิ่งเบิ่ง โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ยขุมทรัพย์ขุมทรัพย์พี่น้องบ่ต้องหนีไปไส <laughs> นี่
อืมมากินได้
เออ
เขาหอบ
นี่ หอยจูบหอยจูบน้ำจืดเนาะโอ้ย เป็นแพร่อยู่พุ่นน่ะกำขึ้นมาคือละกำเนาะ มันเป็นขี้ตมโอ้ ยิ่งถอยหลังยิ่งเยอะ เบิ่งดูพุ่น บ่มีไผจับกล้องให้เด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ่นน่ะมีแต่หอยเด้นี่ หอยจูบน้ำจืด ไม่ต้องไปกินไทยหรอกกินอยู่นี่ล่ะป๊าดอีหลาพี่อยู่พี่เต็มอยู่
อืม เก็บมันเนี่ยโขดหินแถวนี้มันแก่น
นี่เด้
น้ำมันแก่น
อยู่ในโขดหินนี่
อืม
พี่น้องไอ้มือง่อมลงไปมีแต่หอยบ่มีหินเลยจ้ามีหอยกาบพุ่น
นี่เลย
อันนี้หอยจูบหอยจูบบ้านเฮานะ
หอยกาบนั่น หอยกาบจะอยากได้ดันแถวตีนสะพานน่ะเยอะแยะ
โอ้
ตัวนี้ไง
ถ้า Mae Na มาคนเดียวก็คือสิบ่กล้าดอกบ่กล้าลงน้ำดอกจ้า ย่าน <laughs> เป็นคนย่านน้ำมันขุ่น นี่ บาดบักหอย โอ้ยได้หอยกาบโอ้ยตายหอยกาบเน่า อันภาพอาจสิบ่สวยปานใดบ่มีผู้จับกล้องให้ นี่เบิ่งดู หอยจูบน้ำจืด เอาหน่วยน้อยๆไปปล่อยอยู่ในคลองบ้านเฮา เนี่ย
น้ำทะเลหนุนขึ้น
นี่แม่นอยู่
ถ้าน้ำทะเลหนุนขึ้นมันก็ไม่อยู่ดอก
แม่น ส่วนมากอัน เฮาสิไปเก็บหอยอันนั้นเนาะหอยจูบอยู่ไอ้ทะเลน้ำเค็มน่ะแหม แต่บ่นึกเนาะเฝ้ามาตั้งแต่20กว่าปีหม่องนี้บ่ฮู้ว่ามีหอยจูบเนาะพี่น้อง เบิ่งดู ลายยกข้างหนึงดูเนี่ยมันหนัก ไปใส่เบิ่ง คุณน่ะ
พอแล้วมั้งนี่
อันนี้ เอาอีกเอาอีก
ห่วย
นี่เบิ่งนี่ พี่น้องเอ้ย
ก็มันคือสิกินหลายแท้
ครับ Hej.
Fange noget.
Ja, men snegle.
Snegle.
Ja.
Jo.
<laughs> Det var snegle.
Ja, ja. Jeg bare lige se, hvor det er til at komme til henne.
งมต่อพี่น้องฝรั่งเพิ่นสิมาตกปลาเนาะ อันบางเทื่อเฮาเก็บหอยเก็บปูเก็บหยังเบิ่งบักหอยกาบโอ้ยบักหอยกาบก็เน่า แต่เทื่อละเป็นกอบกำเป็นกำเด้อพี่น้องมันหลายคักหอยนี่ว้ายอีหยังได้สั่นดึกๆหอย <laughs> ตกใจ
โอ้ยเจ้าก็วางเนี่ย
ฮะ
เข้าหน้าค่อย
นี่ มันหลายอีหลีพี่น้องเอ้ยอ่ะขุมทรัพย์อยู่นี่ละ โอ้ยน้ำเปียกกล้องพี่น้อง
อะไรอยากว่าเจ็บก็มาเจ็บโลด
เออใครอยากมาเก็บมาเก็บเด้ออ่ะ นี่ บักหอยจูบ
ป้าปั่นสตีนโอ้โอ้บอกค่อยโลนเสียง
เออ
มาจับของคุณ
นี่เนี่ย เบิ่งนี่ คักขนาดเลย
เรียกเอาโลด
ทิ้งเป็นกำเป็นกำพุ่นน่ะเพิ่น ไม่ต้องไปหาไก่ใส่หรอกไม่ต้องไปกินเมืองไทยกินอยู่นี่แหละโอ้ย
อืม จะได้บ่ได้กลับเมืองไทยก็ได้กินอีก
โอ้ แมน นี่คือหอยจูบ เอาไปผัดสไลด์อีกรอบนึงเนาะเบิ่ง
เอ้ยเพิ่นหลับ
กำขึ้นเท่าละกำเนาะมองนี่เห็นว่า
อืม
แต่มันก็เป็นขี้ตมเนาะ
อืม
หลายขนาด เบิ่งอันนี้ก้อนหิน ติดมานำ งมจะครึ่งกระตาพ่อ เนี่ย นี่เบิ่งพี่น้อง เมืองไทยยังบ่มีปัญญาเด็กงมคักปันนี้เด้อย่านปิงย่านงู อยู่นี่เดนมาร์กจ้า นี่
เจ้าคือบ่มัดไว้คาต้นไม้วะ
เออมัดไว้เนี่ย โอ้ตายตายย่านกล้องรุดมือ มือหนึ่งจับเนาะมันจะ บ่ได้งาม
เออ นี่
นี่ เขาตกปลากัน <laughs> เขาเก็บหอยกัน <laughs> หอยจูบ หอยจูบบ้านเฮานี่ล่ะ เออหอยจูบน้ำจืด นี่โอ้ยเหยียบจนหอยแตกมึงดูนี่
อืม
เหยียบอ่ะ
อืม
โยนให้ปลากินไป มาทั้งพี่
ไม่น่าเลยเอาไป
โอ้เต็มอยู่พี่
อืม
ต้องกำเอา
อืม
เออเฮาบ้านเฮามันบ่ได้งมมาเป็นกอบเป็นกำสิเด้อพี่น้อง
เอา เอาปลาใส่เบ็ดก่อนก็ไปเอาเนื้อใส่เบ็ด
ก็เบิ่งพุ่นหอย พี่น้องเอ้ย คักขนาดนี้เบิ่ง หอยจูบบ้านเฮาคักๆเลยบักหอยหวาย อันเฮ็ดตะกร้ามื้อเช้านี่ไม่น่าเฮ็ดนี่นะเอาตะแกรง อันนี้ไม่เฮ็ด เนี่ยผูกโฟมใส่ อยู่ดีคิงนิ่งไม่สอดพิษหูนี่เห็นไหม <laughs> งมตองมตอ คุณ แม่น้ำ อ่ะ พองมลงไปบ้างเนี่ยบักหอยกาบหอยกาบก็มีพี่น้อง อ่ะอีหยังกันน่ะ ฮอกนั่นตัวแซ่บ
ตัวน้อย
เอาบ่
อืม
บ่เอาเก็บไปให้พี่
โอ้มันตัวเดียวนึง
ว้ายเดี๋ยวมันก็ติดอีก
ตัวน้อย
เอ้ย เอ้ย มันหลายหลายหลาย โอ้ยพี่น้องเอ้ย ยังบ่มีคนจับอันกล้องให้เนาะ ไปถ่ายเก็บหอยยามใดนี่ อันภาพบ่ใครได้สวยได้งามดอกเบิ่งบักหอยทั้งมีทั้งบักหอยจูบ แต่ว่าลืมเอาสวิงมาสอนกุ้งแล้วมันมีกุ้งตัวใหญ่พร้อม อยู่นี่นะ เวลาล่างกล้า กล้านี่ใช้ตะกร้าดีๆไปเก็บหอยเก็บปู เห็นบ่ ก็เฮ็ดให้มันลอยน้ำจะมันคักพี่น้องเลย นี่ เดี๋ยว Mae Na สิงมอีกก่อน
โอเค เอาค่ะมันก็เจ้ากลับไปแล้วแม่นเด้อ
เออลุกขึ้นมา
เออนี่เด้
ถ่าย มาถ่ายใกล้ๆแน่เพิ่น
ห่วย
เออยืนอันมองนี้นี่
บ่ไหลรถติ
เบิ่งหอยนี่
เออหอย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 อ่ะหอยหอยจ้าหอย
เออ หอย อัน
เจ้าก็ได้ สิ มื่นทะแลดแบนแทนที่สิได้กล้องมันสิได้นั่นเด้
เบิ่งดูพุ่นพี่น้องเลยกรอบขึ้นมาเอาแต่ว่ามันอยู่ในขี้ก้นตุ่มเนาะหอยจูบพวกนั้น
อือฮะ จ้า
นี่เบิ่ง นี่ งมมาท่านถึงชั่วโมงเนาะเนี่ยแหละ ได้ถึงประมาณดอก10 โล
<laughs>
โอ้ย น้ำหนาวหนาวพี่น้องมื้อนี้เห็นบ่ได้มานี่
น้ำเย็น
บักหอยจูบน้ำจืดเด้อ หอยในคลอง โอ้ยปลาเปียกเสือ <laughs> เปียกข้างในว่าไม่ยังดอกบ้านว่าอยู่ไกลดอก
อืม
บ้านอยู่ใกล้ๆคลองหลังบ้านนี่แหละ ว่าได้หอยกาบนี่หน่วยนี่ดี
อืม
หอยกาบเนี่ย
อืมไม่ใส่ๆล่ะมันดี
เออหน่วยใสๆบ่ต้องไปไกลดอกยืนอยู่หมองเดียวนี่แหละเหยียบแต่หอยแตกหมดนี่ ก้อนหิน
ตอนแรกสิลงแรกนะมันดังกรอกเลยเด้อ
เออ แมน
อืม
พอมาหอยจักปีจักศาสตร์บ่มีคนมางมกินมันเสียดายมันก็มาสุปีนแหละ
แล้วมันก็มาทุกปีเด้มันก็กินอยู่สองสาม
อืม โอ้
นี่กินหลายปีเลยล่ะ
นี่
เออ
มันจะเป็นขี้ตมมันอยู่ใต้โพ้นตม
เออ กินมาหลายปีแล้วล่ะ
เออ
อืม มีแต่ซุ่มอยู่เดนมาร์กแล้วอยู่ก่อนบ่รู้จัก
<laughs> อยู่ก่อน อยู่พ่ออันอยู่โดนแต่บ่ฮู้เรื่อง
เออ
หน่วยน้อยๆเสือไปปล่อยในคลองหลังบ้านเจ้าของ
อืม
มึงเด้อ น่ะยืนแต่มองเดียว โอ้พี่มันเลิกแต่น้ำมันเลิกคัก
อืม
นั่นนี่
อืม
มึงได้เป็นกอบเป็นกำเลยขึ้นมาพี่น้อง หอยจูบหอยจูบ โอ้ หอยจูบฝรั่งเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าหอยจูบไทยเด้นี่หอยจูบเดนมาร์กน้ำว้ามึงนี่เป็นขุยอยู่แต่น้ำมันเลิกคุณน่ะ ได้หอยกาบน้ำ
อืม
นี่ได้มาเพื่อเป็นกรอบมันหลายโพด อาย นี่
อืม
บ่
ใต้ท้องสะพานนั่นก็หลายเด้นะ
ใส่
ท้องสะพาน
มันเลิก
มันเลิกอยู่แต่ว่าอัน
อุ้ยตายหักจ้อยเฮ้ย
นั่นแหม อัน มันอิหยังวะ
เนี่ย โอ้ย
อืม
เบิ่งนี่
มันเป็นน้ำไม้
เขาสิเลือก
เป็นลูกเอาแต่ว่า
เออ บ่
เป็นไม้นั่น
ก็สิกินแต่หน่วยอันใหญ่ๆนั่นเนาะพี่น้องเอาหน่วยใหญ่ไปกินนะไปต้องไปแช่น้ำ
ใส่น้ำน้อง
สะอาดก่อน นี่
เขาอีเลือดมาออมใจ
ผักอีเลิศในสวนหั่นล่ะ <laughs>
อืม
เบิ่ง เนี่ย
อืม
หน่วยใหญ่เด้พี่น้องหน่วยน้อยๆเดี๋ยวไปปล่อยสวน
อืม
หลังบ้านเอา เออ โอ้ยเหยียบแตกคุบเก็บคุบเก็บอยู่ เบิ่ง เนี่ยขนาดไอ้งมแล้วงมอีกเบิ่งเลยหอยได้นี่ เบิ่ง
อืม
ลือลั่นสถานเมือง <laughs> นี่
อืม กินก็ตำบักกอหั่นตะ
แมน แกงใส่อันผักขี้เหล็กไหมเสียไปแกงใส่ผักขี้เหล็ก
อืม
มึงนี่ หอยทั้งนั้นเด้อพี่น้องเด้อเป็นขี้ตมนี่
อืม
มันเอาลอยน้ำให้มัน ไหลออกไป มันเป็นขี้ตม ถ้าเป็นทรายมันก็บ่แซ่บเนาะอันทรายมันหลายนึกบ่ นี่
อืม
เต็มอยู่
เก็บที่นี่ละ
บ่ได้เก็บเทื่อละหน่วยเด้อพี่น้องเก็บเทื่อเป็นกรอบเด้อนี่ พูดน่ะ นี่แหละครับว่าได้ที่เป็นกรอบเป็นกำ เดี๋ยวเอา รถบรรทุกมาใส่กับบ่หมดเด่น
โอ้ยตั้งมันสิเต็มรถบรรทุกบ่มันสิบ่ปวดแอวก่อนบ่
<laughs> แอลสิขาด แอลสิขาด แต่มันเป็นก้อนหินเนาะเนี่ย
อืม
มองนี้ เขาหินมาเท ว่าได้หอยกามาอีกแล้วหน่วยหนึ่งพี่น้อง
แต่ย่างลงไปหันก็บ่แก่นเด้พี่นะแต่ย่างลงไปบ่เสียงบ่เสีย
บ่น้ำมันเป็นบางส่วนสิลึกแน่จังหน่อยนี่เห็นบ่น้ำมันท่วมเสือ
ตามผู้ อืม แม่นอยู่
เปียกเข้าไป หอยเย็นจี้เลยนี่
<laughs>
<laughs> ปุ่น โอ้ย เนี่ยมันอยู่ในร่องหินนี่เต็มอยู่มัน เหยียบมันมีก้อนหินหินลูกลังเนาะมันอยู่นี่ไหม
อืม
ตอนนั้นเขาขุดอันนี้ เขาหินลูกลังมาเท
อืม เปียกบักหอยกาบเน่านั่นเห็นบ่
แมน
อันบักใหญ่เด้
เนี่ย นี่สารพัด เฮ้ยพี่น้องเอ้ยพ่อแล้วบัดนี้
อือฮึจบอันนี้เนาะ
เบิ่ง เดี๋ยว
จบไป
เปล่า อัน
มาตกปลาบ่ได้
เบิ่งเด้อพี่น้องนี่หอย
มาตกปลาบ่ได้
มันคักขนาดเอาแค่นี้พ่อ งบยังไม่ทันถึงชั่วโมงเบิ่งเหยียบไหลจนหอยแตก นี่ล่ะเดี๋ยวสิบ่งมให้เบิ่งใหม่พี่น้อง เจอหน้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องกดติดตาม Mae Na บ่ฮู้สิเฮ็ดคลิปให้หยังเบิ่งไอ้หยังให้เบิ่งเนาะ ก็เลยมางมหอยนี่ล่ะ อุ้ยหอยหยังนี่ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่โดนแล้วบ่ได้เฮ็ดคลิปมัวแต่ยุ่งยากหลาย มากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ